ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่าน
ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการฝึกอบรมครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อตนเองและสังคมโดยรวม โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วย ข้าราชการตำรวจจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจ ผู้แทนข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดสู่ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน
ในหลายคดีเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้ใช้ผู้เสพ รวมถึงผู้ป่วยจิตเวชหรือผู้มีอาการทางจิตจากยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ของประมวลกฎหมายยาเสพติดที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด โดยวิธีการทางสาธารณสุขสาธารณสุขและสิทธิมนุษยชน ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการสาเหตุที่แท้จริง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ได้อย่างรอบด้าน การดูแลผู้ใช้ผู้เสพ ยาเสพติดอีกทั้งสร้างภูมิคุ้มกันติดตามดูแล และช่วยเหลือทางสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการดูแลผู้ผ่านอบรมครั้งนี้และขอให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคนนำความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดไปพัฒนาตนเองเพื่อให้เกิดทักษะและถ่ายทอดความ
นะครับพื้นพื้นท่านเป็นผู้ว่าการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังไคร้แล้วก็ท่านเป็นทางสาธารณสุขของ
มาแล้วเหมือนเหมือนเป็นเป็นน้องนะครับ เป็นเด็กเหมือนตัวเล็ก ๆ เลยนะครับผมระหว่างนี้อ่าก่อนอื่นนะครับคือต้องต้องบอกว่าโครงการเนี้ยทุกท่านอ่ะ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง